เหมือนอย่างที่ผมไปเจอมาเนี่ยเขาขังคนเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าสัตว์อีก วิธีการทำเนี่ยขนคนลงมาในเรือเนี่ยครับสี่ห้าร้อยคนเนี่ยให้กินข้าวแค่คนละสองกำมือพริกคนละสองเม็ดน้ำนิดเดียวใครขอเนี่ยถูกทุบตีใครตายก็จับโยนลงทะเลไปเนี่ยนี่คือความอำมหิตของขบวนการเหล่านี้ คำว่าใจดำอำมหิตผมว่ายังน้อยไปครับบางทียกกำลังสองมันยังน้อยไปนะครับ ผมเป็นพนักงานสืบสวนสอบสวน ทำการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเป็นเวลาหลายเดือน ในทางการ สืบสวนเนี่ยเราจะสืบสวนล่วงหน้าไปไกลกว่างานสอบสวน พอเราสืบสวนไปได้เนี่ยเราต้องหาพยานหลักฐาน มาสนับสนุนงานสืบสืบเอ่องานสอบสวนงานสืบสวนที่เราไปสืบเจาะข้อมูลมาก็ตรงนี้ตรงนี้ ในคดีค้ามนุษย์เนี่ยเรารู้แล้วครับว่าเอ้ยยังมีกลุ่มนี้กลุ่มนี้อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง นะครับ ผมรู้นะครับว่า คนที่มีอำนาจจริงๆเนี่ยณเวลานั้นแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาที่ปล่อยให้การค้ามนุษย์มันรุ่งเรืองนะครับมันเจริญฟู่ฟ้ามาก แคมป์ที่กักขัง มนุษย์นะฮะ อย่าคิดว่าเป็นโรงงานคิดว่าเป็นเป็นคนแล้วกันเนี่ยซึ่งปกติถ้าคนธรรมดานะครับคนธรรมดา เอ่อเขาบอกว่าเอ้ย ผมเห็นคนไทยนะครับตอนนั้นน่ะรู้สึกว่า จะมีหมาที่จังหวัดเชียงใหม่มันมันขึ้นดอยกับนักศึกษาเชียงใหม่มัน ถูกรถชนตายเรื่องไงเนี่ย พวกคนไปเดือดเป็นแค้นมากเลย โกรธมากที่ไปทำลายหมาไปฆ่าหมา หรือกรณีไอ้เสือดำอ่ะที่ถูกยิงในป่าอะไรที่ผมผมไม่รู้ผมไม่ทันผมมาที่นี่แล้ว ไอ้ผมงงแล้วทำไมคนไทยไม่สนใจแบบแล้วคนมันฆ่ากันเองคุณไม่สนใจบ้างนะ เฮ้ยชีวิตมนุษย์นะมันพูดจริงๆนะเฮ้ยเรามีค่ามากกว่าไอ้สัตว์ตรงนั้นอีกนะแต่ปรากฏว่าคนไทยให้ความสำคัญกับสัตว์มากกว่าคน เหมือนอย่างที่ผมไปเจอมาเนี่ยเขาขังคนเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าสัตว์อีก เขาวิธีการทำเนี่ยขนคน ลงมาในเรือเนี่ยครับ สี่ห้าร้อยคนเนี่ยให้กินข้าวแค่คนละสองกำมือพริกคนละสองเม็ดน้ำนิดเดียวใครขอเนี่ยถูกทุบตีใครตายก็จับโยนลงทะเลไปเนี่ยนี่คือความอำมหิตของขบวนการเหล่านี้ แล้วใครอ่ะพลโทมนัสคงแป้นนายทหารแห่งกองทัพบก ยศสูงถึงเป็นพลโทนะครับแล้วก็เติบโตมาตั้งแต่เนี้ยเป็นเวลานานนะครับทำแบบเนี้ย แล้วพิสูจน์ได้เห็นเลยว่านี่คือกระบวนการของเขา แล้วถึงได้ขัด ขวางทุกอย่างไม่ใยดีไม่สนใจใยดีแต่ทีมงานสอบสวนทั้งหมด คำว่าใจดำอำมหิต ผมว่ายังน้อยไปครับบางทียกกำลังสองมันยังน้อยไป นะครับ ผมไม่ได้เข้าข้างคุณ รังสิมันต์โรมแต่เนี่ยประสบการณ์จากการทำงานอันแท้จริงได้เห็นความอำมหิตผมจึงมีความแน่วแน่ว่าจะต้องทลายกระบวนการนี้ให้ได้ ทำลายของความอำมหิต ที่ปล่อยรังสีออกมาทำลายล้างประเทศไทยเราด้วยเอามาให้ได้ ไม่ว่าผมจะโดนกดดันขนาดไหน นะครับน้อยไปที่จะกล่าวเช่นนั้นแล้วคำเหล่านี้ไม่ใช่คำหยาบคายใดทั้งสิ้นเลยเป็นคำไทยๆที่เราพูดกันทั่วๆไปทำไมจะพูดไม่ได้กับคนคนที่มีลักษณะเช่นนั้น ครับขอบคุณมากครับ